เฮ้ยโย เป็นไงบ้างครับ โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผมนะครับผมเช่นเดิมนะกับสกายผมช่องสารผู้คุยจอนี้เกี่ยวข้องกับสื่อแม่หนังครับเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์ตรงครับเดียกเรียขยะครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่า3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับในช่วง3ตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่เป็นจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับโดยใช้หลักการ 50-50% ครับผม 50% การรีวิว 50% ความรู้สึกจากรับชมนะครับโอเคครับนี่โอกาสพูดคุยอนิเมะนะครับในซีซั่น4 2024นะครับผมก็นับว่าตอนนี้เหลือแค่3เรื่องนั้นนะครับก็จะจบโปรเจกต์ซีซั่น4 2024อย่างเป็นทางการนะก็ต้องดูว่าซีซั่น4นะครับแก่การรีวิวเลยจากนี้ไงต่อแล้วแต่ผมจะพูดง่ายครับว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับผมเป็นซีซั่นที่กลางๆนะถึงแม้อนิเมะคุณภาพจะอยู่แต่กลางๆบ้างอะไรก็ตามแต่นะว่าเป็นซีซั่นที่ยังมีอนิเมะน่าสนใจอะไรต่างๆมากมายที่รอให้คนดูกันนะครับก็ต้องดูว่าซีซั่น4จะไงต่อบ้างนะครับโอเคถ้าชอบเลยก็เลยตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากช่องนะครับผมขอบคุณมากนะสำหรับกดติดตามกันครับขอฝากช่องนะโอกาสด้วยนะครับขอบคุณมากนะถ้าคุณอยากสนับสนุนผมนะครับมี donate ข้างล่างนะครับเซิร์ฟเวอร์แชท membership แล้วแต่การศรัทธาพวกคุณนะครับโอเค วันนี้นะครับอยู่กับเรื่องที่20ครับเรื่องที่20ครับเป็นอนิเมะแนวแอคชั่นแฟนตาซีไซไฟนะครับผมกับเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับ เมื่อ500ปีก่อนนะครับผมตัวจอมมารเราเคยถูกผู้กล้าปราบลงนะครับเขาได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งแต่โลกเปลี่ยนไปมากนะครับทางเทคโนโลยีล้ำหน้าวิทยาการถูกนำมาพัฒนาโลกกับเทคโนโลยีมนุษย์นะครับของเขาจนหาทางกลายเป็นผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งครับมันเป็นซีรีส์ที่คอนเซปต์น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันบ้างเลยนะถ้าคุณเคยดูเมะเมื่อประมาณ11ปีที่แล้วนะครับผมคุ้นหูคุ้นตากันนิดนึง10กว่าปี11ปีที่แล้วเนาะนะครับก็คือจะมาประถามนะครับแต่นี้เราดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องไงบ้างนะครับโอเคก็ไม่เสียแล้วครับจะมาพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่าผมขอรับแป๊บนึงนะ พอดีว่าเว็บ ปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมคุณสังเกตอะไรไหม ครับมาแล้วโอเค Maou 2019ครับหรือชื่อไทยจอมมาร 2019ครับชื่อนั้นง่ายๆนะครับจำง่ายๆ Maou 2019นะครับจอมมาร 2099นะครับก็เราไปซีรีส์หนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีความน่าสนใจดีนะแต่ก็ดูว่าเรื่องคุณภาพงานของซีรีส์นี้หรือเรื่องของการเดินเรื่องของมันจะเป็นไงบ้างนะครับผมอันนี้ก็ต้องเราดูกันนะโอเคนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้นะครับผมเราสามารถนะครับผมดูแบบลิขสิทธิ์ได้เป็นในบ้านเราจะมีแค่ที่เดียวนั้นก็คือตัวของ Bilibili นะครับผมซีซั่นนี้ Bilibili ก็ขอลิขสิทธิ์กันมาเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับว่าคุณอยากดูตอนที่3รวดเร็วต้องสมัครพรีเมียมดูเท่านั้นนะครับผมก็อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าคุณอยากดูรวดเร็วนะแต่ถ้าคุณไม่มีตังค์ในการสมัครอะไรก็ตามตอนนี้คุณสามารถดูได้แค่2ตอนแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปคุณสามารถดูได้ที่ตอนที่3นะครับตามนั้นแหละโอเค เขามาสอบตัวบิบิลินะครับที่มีเศษแล้วกันนะแล้วก็อยู่เทนนะขอลองมีสิทธิ์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายหาที่ถามจริงพี่อยู่เทนเลยเหรอนะครับผมอะไรอะไรที่มันเข้าถึงง่ายแล้วก็สนับสนุนให้ของที่สื่อการต่อไปผมว่า มันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะเนาะตามนั้นนะครับโอเค เรามาพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์ Maou 2019 นะครับ Maou 2019 อ่ะเท่าที่ผมได้ดูคอนเซปต์เรื่องราวต่างผมก็ว่าเป็นซีรีส์ที่มันก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่กับเรื่องราวที่เอาว่าจอมมารมาอยู่ในโลกปัจจุบันมันจะยังไงบ้างนะตามซึ่งคอนเซปต์มันก็คล้ายๆกับเรื่องเรื่องหนึ่งนะซึ่งอันนั้นก็กรณีเดียวกันที่แบบในเรื่องช่วงท้ายแม่งหมาไม่แดกอะแต่ว่าเรื่องนี้ผมก็ไม่รู้เป็นยังไงนะเรื่องนี้นะครับก็เลยมีความรู้สึกว่าไอ้คอนเซปต์พวกนี้ในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีแล้วนะตามนั้นนะครับไม่ค่อยมีแล้วนะเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันประมาณนี้มันจะมีเรื่องราวการเสนอที่มันมีอะไรมากกว่านี้ไงแต่ถ้าเราดูว่าเรื่องจอมมาร2019เนี่ยจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนแต่สำหรับผมมองว่าผมรู้สึกเฉยๆกับซีรีส์นี้แล้วผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ค่อยอยากดูมันเท่าไหร่แต่ไม่ค่อยอยากจะน่าสนใจเท่าไหร่แต่ว่าเราตรงว่าพอผมมาทำสับตอนแรกปุ๊บผมอยากรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะให้มันดูต่อไหมอะไรก็ตามนะครับอันนี้ก็ต้องเราดูกันกับจอมมาร2019เนาะโอเคครับโซเวไทม์ JC Staff โอเคไอเคียโซโลนี้คือ JC Staff ปีนี้แม่งซีซั่นนี้แม่งทำแบบปีนี้แม่งทำประมาณ 12-13 เรื่องอ่ะคือมันก็นะแต่ปีนี้รู้สึกว่าปีนี้แม่งทำประมาณ 8-9 เรื่องคือแบบโอ้ my god มึงทำเยอะไปไหนเนี่ย คือแบบเข้าใจว่างานคุณเงินทุนมันหนาพนักงานคุณเยอะแต่ว่าคุณก็เล่นไม่แบ่งไปเลยอ่ะ <laughs> ตามนั้นนะครับอันนี้ก็รอดูแล้วกันเรื่องงานภาพเป็นไงบ้างเพราะจากว่าผมก็รีวิวไปแล้ว2เรื่องซึ่งงานภาพมันก็มีบางเรื่องที่มันก็ค่อยๆงานภาพ drop ลง อะไรบ้างก็ตามนะแต่เรื่องงานนี้ก็ต้องดูว่าเรื่องนี้จะเป็นไงบ้างนะครับโอเค มาผู้กำกับโอเคบทนะครับผู้กำกับคืออโนเดียวนะครับผมจากซีรีส์คิมิซามะคาตาลีไนนะครับผมโอเคดีมิซามะคาตาลีไนแล้วก็เป็นผู้ช่วยกำกับนะครับโมเบสุกระดัมแม่โมเจดาวพุธนะครับคนเขียนบทครับโมซายูจิโร่ครับแฟนผมภาษาเกลชอบผมชอบน้องสาวแต่ไม่ใช่น้องสาวผม แมงมุมข้องใจเหรอคะสุรวรต่างดาวปวดโลกยายตัวร้ายกับยายตัวร้ายของนายโรคุโดครับผมลูกสาวของบ้านไปหลายปีกลับมาอีกทีเป็นแล้วใจแรงแอดไปเสียแล้วนะครับแม่มดและสัตว์ป่าครับเมโจโทไมจิกนะครับผมโอเค เรื่องนี้นะครับผมก็ได้ผู้กำกับที่เคยเป็นผู้ช่วยกำกับกันดั้มแม่มดมาซึ่งก็น่าจะคาดหวังอยู่แต่เดมิซาวากาตาลีไนนี้เป็นแนวชิวๆเนาะคนเขียนบทนะครับผมก็ซีซั่นที่ผ่านมาก็เขียนบท แม่มดกันและสัตว์ป่าเวเตอร์24นะครับผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งผลงานค่อนข้างที่จะใช้ได้กับผลงานของการกำกับหลายเรื่องที่ผ่านมานะครับเขียนบทหลายเรื่องที่ผ่านมาก็ต้องรอดูเป็นไงบ้างเนาะโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับคอนเซ็ปต์คุ้นหูคุ้นตาแต่รู้สึกว่าถ้ามาลองมาพูดในปัจจุบันมันแทบไม่ค่อยน่าสนใจก็ได้ผมก็ต้องดูว่าเรื่อง Maou 2009จะเป็นเรื่องที่มีศักยภาพมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคมาไม่เสียแล้วครับเราพูดถึง3ตอนแรกกันเลยเนาะ ตอนแรกนะครับมาพูดถึงเรื่องย่อเรื่องราวเมื่อ500ปีก่อนนะครับจอมมารเวเทอร์นะครับผมเคยถูกส่งปุกกาประปาลงได้ใครถูกปุกกาปราบลงได้เขาได้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในญี่ปุ่นนะครับแต่โลกเปลี่ยนไปมากอีกเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอีกทั้งวิทยาการแม่มดถูกนำมาพัฒนาร่วมกับเทคโนโลยีที่มนุษย์ก้าวล้ำไปกว่าเวทโบราณนะครับเขาจึงต้องหาทางที่จะกลายเป็นผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งครับก็เรื่องราวป่านนี้ของซีรีส์ Maou 2099นะครับตามนั้นแหละโอเค ผู้ไม่ใช่ตัวคะแนน ML NDB ในผู้เฮียอะไรคะแนน ML NDB นะครับผมคะแนน L นั่นเป็นเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับผม 7.31 นะครับ AniDB นะครับผม 4.59 ครับค่อนข้างที่จะห่วยนะและอันนี้ครับผมอยู่ในเกณฑ์เฉยๆมากครับ 68% นะครับผมก็เกณฑ์คะแนนทั้ง3ที่อาจจะดูต่างกันอยู่พอสมควรนะแต่ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่เรื่องนี้ก็นับว่าเป็นเรื่องหนึ่งเรื่องที่กระแสบ้านเราก็นับว่ามีความสนใจนะครับแต่เราดูเป็นไงบ้างเนาะโอเค3ตอนแรกซีรีส์เป็นไงบ้างนะครับซีรีส์นี้มีเรื่องทั้งหมด12ตอนอีกประมาณ9ตอนที่เหลือผมไม่ทราบว่าเป็นยังไง โอเค Maou 2099อ่ะถ้าเราพูดถึงคอนเซปต์ของโลกอนาคตที่จอมมารมันอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ย ผมก็ต้องบอกว่าผมพูดอย่างเงี้ยคนน่าจะรู้ดีว่าผมกำลังจะพูดถึงอะไรผมพูดอย่างล้ำใหญ่ครั้งแล้วก็คือพวกกัสซุซ่ากับจอมมารชีวิต พวกจอมมารมาไทม์เรา ถ้าฉะนั้นอ่ะสิ่งที่เราอ่ะอยากจะรู้กับตัว2019ก็คือมึงจะเป็นแนวยังไงตามนั้นมึงจะเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีไซไฟยังไงหรือเล่าเรื่องราวยังไงที่ทำให้คนดูรู้สึกน่าสนใจ แต่ขอพูดความรู้สึกนะครับใครที่เป็นแฟนคลับซีรีส์นี้อย่าโกรธกันนะเพราะว่าเราก็ต้องเคารพความเห็นต่างของแต่ละคนนะเนาะโดยที่ไม่อคติกันนะครับโอเค สำหรับผมอ่ะผมพูดเลยนะว่าซีรีส์นี้ไม่ได้แย่เพราะมีคอนเซปต์น่าสนใจได้ดีว่าที่ตัวจอมมารมาอยู่ในโลกอนาคตอะไรก็ตามแล้วมันอยู่แบบอนาคตแล้วมีผู้คนที่เปลี่ยนไปแล้วมีพรรคพวกของเขาที่เปลี่ยนไปเช่นแบบมาคัสอย่างเงี้ยที่กลายเป็นพวกจอมมารเหมือนกันแต่กลายรู้สึกว่ากลายเป็นพลังที่มันดีกว่าจอมมารต่างแล้วก็ทำให้เรารู้ว่าโลกนี้เป็นโลกที่มันเป็นไงบ้างที่ทำให้จอมมารมันกลายเป็นตัวกระเปียกไปเลยอะไรเงี้ยมัน สนใจแล้วก็บอกกับเรื่องราวของแต่ละตัวละครที่ก็ต้องดูเรื่องราวอนาคตเช่นแบบที่โผล่มาคือมาชิน่าอย่างเงี้ยก็ไวฟูแล้วมีตัวของแบบชิโนฮาระมีตัวของไคชิมีตัวของแบบไอเกมอย่างเงี้ยที่ก็ต้องรอดูว่าเรื่องราวเป็นไงบ้างอะไรแล้วเรื่องราวของมีเรื่องราวนำเสนอของตัวของผู้กล้าอีกนะฮะที่แบบหลังจากปราบจอมมารได้เป็นไงอะไรเนี้ยมันจะมีเรื่องราวตรงนี้อยู่แต่ถ้าเราพูดถึงองค์ประกอบทั้งหมดอะองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเนี่ยการเดินเรื่องมันนี่คือแบบเฉยๆมากครับมันไม่ได้แย่ครับมันมีส่วนน่าสนใจแต่มันไม่มีอะไรน่าดูเลย มันไม่มีอะไรน่าดูเลยคือมันน่าสนใจเว้ยแต่ว่าเราสนใจต่อเพราะมันมีส่วนนำเสนอที่แบบผมรู้สึกว่าผมโอเคกับมันแต่กลายว่าแบบ การเสนอมันกลายเป็นแบบ เรื่องทั้งหมดมันกลายเป็นแนวธรรมดาธรรมดาไปสักเรื่องหนึ่งเลยมันแนวธรรมดาไปหมดเลยอ่ะคุณมีองค์ประกอบคุณมีอะไรอย่างน่าสนใจ ใจอยู่3ตอนแรกมันเป็นการปูตัวละครอะไรต่างๆมากมายเช่นตอนที่3ตอนที่3เป็นตอนที่ผมรู้สึกโอเคเพราะเป็นตอนที่มันไอจอมมารกับผู้กล้ามันเปิดปากแบบมีอะไรแม่งมาคุยกันตรงๆอ่ะแล้วมันมีเล่าว่าก่อนที่ไอตัวของแบบไอกรรมเนี่ยที่มันเป็นผู้กล้าเนี่ยไอปราบตัวของแบบไอเวเทอร์ไปเนี่ยปราบตัวเวเทอร์ไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมันได้อะไรต่างๆแล้วก็มีเรื่องราวที่บอกว่าผู้กล้ามันจะเป็นต่อโลกนี้ต่อไปเลยนะมันจะมีเรื่องตรงนี้ที่ผมรู้สึกน่าสนใจแล้วตามแต่ว่า ถ้าเราพูดถึงการเดินเรื่องที่เรารู้สึกว่า enjoy กับเรื่องราวที่จอมมารต้องปรับตัวต่อโลกใบเนี้ยมันงันมากอ่ะ คือมันมีส่วนที่น่าสนใจแต่มันงั้นๆไปหมดเพราะการเรื่องมันทำให้ผมรู้สึกดูแล้วง่วงอ่ะมันง่วงมากครับถึงแม้ว่าพล็อตจะไอ้นี่ก็ตามอ่ะน่าสนใจก็ตามแต่สีสันในการเล่าเรื่องหรือแบบการเล่าเรื่องอะไรต่างมันแทบไม่มีเสน่ห์เลยมีเสน่ห์ที่สุดคือ art style อ่ะ art style Maou มีเสน่ห์จริงแล้วก็มี VTuber เมนโจเนาะ VTuber แบบโทวะใช่ไหมโทวะหรือเมนโจวะโทวะเนี่ยแหละที่เป็นแบบนั่นแหละ ใช่ไหม VTuber ที่มันโผล่มาผมจำไม่ได้แต่โคไลท์เนี่ยคือแบบไอ้เหี้ยนั่นแหละคือนั่นแหละส่วนที่น่าสนใจครับมาดูแบบถ้าเจ้ามารเราเนี้ยคือแบบก็ตามนั่นแหละแต่แบบถ้าเราพูดถึงคอนเซปต์เรื่องราวของสิ่งนี้ผมรู้สึกว่ามันยังไม่มีอะไรเรื่องน่าเดินขนาดนั้นนอกจากแบบไอ้เรื่องราวที่ตัวของเวเทอร์มาเจอกับตัวมาคัสเนี่ยแหละที่แบบมาคัสแม่งพลังเก่งกว่าแล้วโลกใบนี้มันมีเวทมนต์อ่ะแล้วก็มีเรื่องราวของไอ้เวเทอร์กับตัวมาชิน่าที่มีความสัมพันธ์ทั้งสองคนอีกที่มาชิน่ามันเป็นไงบ้างแล้วก็ตามแล้วก็จะมีเรื่องราวของทาคาอิชิอีกเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวของไอเลเคและคิโนฮาระที่อยู่กับตัวของมาคัสจะเป็นยังไงต่ออะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบเรื่องราวตรงนี้จะยังไงต่อแต่พูดถึงเรื่องราวทั้งหมดอาจจะมีส่วนที่มันหามากที่มาจองมาต้องมาใช้ชีวิตในการเป็นยูทูบเบอร์อะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าผมรู้สึกว่าสิ่งนี้น่าสนใจกว่าเนี่ยถ้าเราไปเทียบกับจอมารพระไทม์อ่ะคุณคิดว่า3ตอนแรกของมันมีความชี้ชวนมากกว่าไอ้เรื่องนี้ไหมล่ะเพราะเรื่องนี้มันมีเนื้อเรื่องพล็อตที่มันชัดเจนว่ามันเป็นเรื่องราวความรักโรแมนติกเรื่องราวของการใช้ชีวิตและมันก็นำเสนอได้ฮาและน่าสนใจและมีเรื่องราวที่ค่อยๆหยอดมาน่าสนใจเจอจอมารพระไทม์คุณมีคอนเซ็ปต์น่าสนใจมากกว่าไอ้ตัว Maou เนี่ย Maou อ่ะคุณมีคอนเซ็ปต์น่าสนใจมากกว่าจอมารพระไทม์บางอย่างด้วยซ้ำแต่คุณทำไม่ได้เพราะการเล่าเรื่องมันไม่มีตัวละครมาสร้างสีสันของการเล่าเรื่องมากกว่าตัวของจอมาร มันจะดีมากกว่านี้ถ้าคุณมีตัวละครที่สร้างมาที่ดีมากกว่านี้ครับแต่อันนี้คือมันกลางๆไปหมดอ่ะคุณมีตัวละคร waifu โผล่มาแต่ตัวละคร waifu ตอนนี้แทบไม่มีเสน่ห์เลย ตามนั้นอ่ะสำหรับผมมองว่าด้านเรื่องราวของมันอ่ะถ้ามันจะดีมากกว่านี้คุณทำเรื่องราวให้มันดีมากกว่านี้ก่อนครับตามนั้นแหละโอเคส่วนเรื่องงานแอนิเมชั่นก็อ่ะ ชม JC นิดนึง คือเรื่องงานแอนิเมชั่นอ่ะสำหรับผมมองว่าเฉยๆนะ Maou 2099แต่เรื่องงานแอนิเมชั่นผมบอกก่อนว่าเรื่องนี้งานแอนิเมชั่นค่อนข้างที่จะโอเคตามนั้นแต่งานก็ต้องพูดว่าเรื่องนี้แอคชั่นยังไม่เยอะขนาดนั้นอาจจะยังพิสูจน์อะไรไม่ได้แต่เรื่องนี้เราเสนอได้โอเคแล้วก็ทำได้ดีนะ JC ผมไม่มีปัญหาขนาดนั้นกับงานสอนตอนแรกแต่ว่าหลังจากนี้สิก็ต้องรอดูกันจะยังไงบ้างนะครับแต่งานตอนนี้คือโอเคเลยตัวละครดีไซน์ตัวละครแม่ง waifu หมดแหละตัวละครหญิงอะทำได้ดีทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะมาชิน่ากับตัวของแบบทาคาชิอะนั่นแหละครับ ต่อไปก็ด้านของนักพากย์นะครับพากย์ได้ดีหมดทุกตัวละครครับส่วนเพลงเปิดปิด เพลงเปิดเพลงปิดเหรอ ผมเฉยๆมากเลยนะเพลงปิดจืดอะเพลงเปิดปิดจืดไปหน่อย นะครับผมแล้วก็คนสประกอบตรงนี้คือคนสประกอบไทยการสแตมฟรีนะโอ้ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงเรื่องทั้งหมดเนี่ย ก็สประกอบมันนี่เฉยๆเลยครับ <laughs> ตามนั้นนะครับโอเคเราส่งคะแนน3ตอนแรกของซีรีส์ Maou 2019นะครับ Maou 2019เป็นซีรีส์เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแนวแอคชั่นแฟนตาซีไซไฟกับเรื่องราวที่500ปีก่อนนะครับจอมมารได้ถูกปราบแล้วก็มาฟื้นอีกครั้งและโลกเปลี่ยนไปมากมีเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆที่ทำให้เขาต้องกลายเป็นผู้ปกครองนะครับ การเอาตัวรอดต่างๆก็นับว่าเป็นซีรีส์เอาตัวรอดจอมมารที่เป็นแนวชิลสบายที่นำเสนอก็น่าสนใจดีแต่เรื่องทั้งหมดกลายเป็นแนวธรรมดาที่มันก็เป็นซีรีส์ casual แหละที่การเสนอเรื่องราวที่ไม่มีน่าสนใจนอกจากเรื่องราวที่จอมมารจะกลายเป็นผู้กล้าอีกครั้งจะกลายเป็นเรื่องราวจะกลายเป็นผู้ปกครองโลกนี้ครั้งหนึ่งอาจจะมีตัวร้ายสร้างเมจี้ตัวละครเสริมตอนนี้ก็ยังไม่มีเสน่ห์ขนาดนั้นอะไรก็ตามแล้วก็เล่าเรื่องราวที่ผมชอบที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องราวที่ไอตัวของมาโฮเปิดอกคุยกันกับผู้กล้าแบบไอซีตรงเนี้ยมันซีสั้นๆแต่ผมรู้สึกว่ามัน impact ดำเนินเรื่องในเรื่องทั้งหมดแต่เรื่องทั้งหมดผมพูดกันในเรื่องมันไม่น่าสนใจเลยครับตามนั้นแหละโอเคจอมมาร Maou 2099ครับ5คะแนนครับ คือศักยภาพมันอะ3ตอนแรกอะผมพูดถึง3ตอนแรกนะคือ5คะแนนครับศักยภาพมันอะมันได้มากกว่านี้ครับมันได้มากกว่านี้มันได้อะไรที่มันทำได้ดีมากกว่านี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องแนวผู้กล้าจอมมารด่าเรื่องนึงเป็นแนวแอคชั่นที่ยังไม่มีเสน่ห์ขนาดนั้นแล้วก็เรื่องที่มันดูเฉยไปหมดอ่ะมันพยายามที่จะปูเรื่องราวครอบครัวจอมมารอะไรต่างแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องราวจอมมารมันไม่มี impact ที่ผมรู้สึกน่าติดตามน่าดูขนาดนั้นอ่ะมันเลยเป็นน่าเสียดายที่ซีรีส์จอมมารมาถามอ่ะคุณมีคอนเซปต์เรื่องราวที่สามารถขยายซีรีส์นี้มันไปได้ไกลกว่านี้แต่ตอนนี้คือสาวตอนแรกกลายเป็นซีรีส์ตกกระป๋องไปแล้วครับตามนั้นแหละโอเคซีรีส์นี้ก็สำหรับผมมองว่าเฉยๆมากถ้าเราเทียบกับอนิเมะแต่เรื่องในยุคนี้นะครับเฉยๆมากเลยครับโอเค Maou 2099ครับสาวตอนแรกว่าคะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมครับโปงครับแนะนำไหมสำหรับคนที่ชอบซีรีส์ casual อะไรต่างผมแนะนำให้คุณลองดูนะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าผมอาจจะไม่แนะนำเพราะมันเฉยๆมากจริงๆนะครับโอเค Maou 2099ครับจอมา2009สาวตอนแรก5เต็ม10ครับผมโอเคจบแล้วสำหรับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่น Fall 2024เรื่องนี้นะครับกับรายการ3ตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับหากชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันช่วยหน่อยนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องติดตามกันนะครับผมโอเคสวัสดีตัวก่อนพบกันใหม่ครับ episode หน้าครับฝันดีครับบ๊ายบายผมขอเปลี่ยนเป็นปกไปหนึ่งนะ เว็บมันเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ยให้หาเลย โอเคอ่ะบ๊ายบายครับ